ยินดีต้อนรับสู่ Auto Trend ช่องที่นำเสนอข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับขีปนาวุธต่อต้านเรือรุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบห้า ที่ได้รับการพัฒนาให้ล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิมทั้งในด้านความเร็ว ความแม่นยำและพลังทำลายล้าง ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่หลายประเทศกำลังให้ความสนใจอย่างมากในปีนี้ ขีปนาวุธต่อต้านเรือ สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบเพื่อรับมือกับเรือรบสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรือพิฆาตเรือบรรทุกเครื่องบินหรือเรือดำน้ำขนาดใหญ่จุดเด่นสำคัญของรุ่นใหม่นี้คือความสามารถในการโจมตีจากระยะไกลที่แม่นยำสูง พร้อมระบบนำวิถีขั้นสูงที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ ขีปนาวุธนี้มีความเร็วสูงระดับ Mach สามขึ้นไปทำให้การป้องกันจากระบบต่อต้านขีปนาวุธของศัตรูเป็นเรื่องยากมาก ในด้านการออกแบบตัวขีปนาวุธมีรูปทรงเพรียวบางเพื่อลดแรงต้านอากาศและเพิ่มความเร็วในการทะลวงเป้าหมาย ระบบขับเคลื่อนใช้เทคโนโลยีเจ็ตความเร็วสูงผสมผสานกับเชื้อเพลิงรุ่นใหม่ที่ให้แรงขับมหาศาล ทำให้สามารถเดินทางได้ไกลถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการยิงหนึ่งครั้งระบบควบคุมและนำวิถีถูกเชื่อมต่อกับดาวเทียมและเรดาร์ที่สามารถประมวลผลข้อมูลแบบ เอ ไอ เพื่อเลือกเส้นทางโจมตีที่ปลอดภัยและแม่นยำที่สุด หนึ่งในจุดเด่นของขีปนาวุธต่อต้านเรือ สองพันยี่สิบห้า คือสามารถทำงานได้ทั้งในสภาพอากาศที่เลวร้ายและในสภาพการรบที่ซับซ้อน ระบบอิเล็กทรอนิกส์มีการป้องกันการรบกวนสัญญาณ Electronic Countermeasure ทำให้ศัตรูแทบจะไม่สามารถป้องกันหรือหลบหนีจากการโจมตีได้ นอกจากนี้ยังสามารถปรับการโจมตีให้เป็นการโจมตีมุมต่ำ หรือ Sea Skimming ซึ่งบินใกล้ผิวน้ำเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์เรือรบของศัตรู ในส่วนของราคาขีปนาวุธต่อต้านเรือ สองพันยี่สิบห้า มีราคาประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลูกขึ้นอยู่กับการปรับแต่งและเทคโนโลยีที่ติดตั้งในแต่ละรุ่น ซึ่งราคานี้อาจเปลี่ยนแปลงได้ตามสัญญาการจัดซื้อหรือความต้องการของประเทศผู้ใช้งาน สำหรับกองทัพที่ต้องการเสริมความแข็งแกร่งในด้านยุทธวิธีทางทะเล ขีปนาวุธรุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามาก เพราะมีสมรรถนะสูงในทุกด้านและสามารถผสมผสานเข้ากับระบบอาวุธและเรือรบที่มีอยู่ได้ทันที ผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธวิธียังระบุว่าขีปนาวุธต่อต้านเรือรุ่นใหม่จะกลายเป็นอาวุธที่สร้างความเปลี่ยนแปลงในสนามรบทางทะเล เพราะการโจมตีเรือรบระยะไกลโดยไม่ต้องเข้าใกล้จะช่วยลดความเสี่ยงของกองเรือ และยังสามารถสร้างแรงกดดันต่อกองทัพคู่แข่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเทศต่างๆ อย่างสหรัฐอเมริกา รัสเซีย จีน และอินเดียต่างก็กำลังลงทุนพัฒนาเทคโนโลยีคล้ายกันเพื่อสร้างความได้เปรียบในอนาคต อีกหนึ่งคุณสมบัติพิเศษที่ทำให้ขีปนาวุธต่อต้านเรือ สองพันยี่สิบห้า แตกต่างจากรุ่นก่อนๆ คือระบบ เอ ไอ ที่สามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางบินและหลบหลีกระบบป้องกันอัตโนมัติของศัตรู ทำให้มีโอกาสโดนเป้าหมายสูงมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระบบนี้ยังสามารถแยกแยะเป้าหมายสำคัญบนเรือ เช่นห้องเครื่องหรือศูนย์บัญชาการเพื่อให้การโจมตีเกิดความเสียหายสูงสุด ในด้านความปลอดภัยการทดสอบล่าสุดแสดงให้เห็นว่าขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถทำงานได้โดยไม่เกิดความผิดพลาดแม้ในสภาวะสัญญาณรบกวนหรือไฟฟ้าขัดข้อง นอกจากนี้ยังใช้ระบบติดตามที่ทันสมัย ซึ่งทำงานร่วมกับเครือข่ายดาวเทียม จี พี เอส รุ่นใหม่ที่มีความแม่นยำสูง จึงทำให้การยิงพลาดเป้าหมายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นยากมาก สำหรับใครที่สนใจติดตามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคโนโลยีขีปนาวุธและอาวุธทางทหารรุ่นใหม่ อย่าลืมกดติดตาม Auto Trend เพราะเราจะอัปเดตข้อมูลล่าสุดให้คุณก่อนใคร และหากคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับขีปนาวุธต่อต้านเรือ สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้อย่าลืมแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่าง เราอยากรู้ว่าคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับอาวุธที่ทรงพลังและทันสมัยเช่นนี้ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณที่รับชม Auto Trend